เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันใน หน้าจอหลักกูเอง วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Seven Knights Re:Birth ที่กำลังเข้า ทุกคนได้เห็นแล้วว่าในเกมมันสามารถเข้าเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เบอร์ของประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นดิ ประเทศเกาหลีหรือว่าประเทศตัวเองเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์เลยด้วยซ้ำเราไม่สามารถโหลดได้ตามปกติต้องมุดโหลดเอานั่นแหละ ส่วนวิธีมุดโหลดนั่นก็คือ Google นะครับเชี่ย ไม่มีอะไรครับผู้ชม ทุกคนไม่เห็นไม่เห็น เราพิมพ์ไปว่า Seven Knights Re:Birth APK จะพิมพ์งี้ก็ได้อะจะพิมพ์งี้ก็ได้กดเข้าไปอันแรกเลยก็ได้ อันนี้มันกดเข้าไม่ได้นะ เรากดเข้าไปมันจะขึ้นแบบนี้ นี่มันจะขึ้นหน้านี้แล้วมันก็จะบอกว่า รายการนี้ไม่ให้บริการในประเทศของคุณ มันจะขึ้นแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่ายังไงในประเทศเราก็เล่นไม่ได้ถ้าไม่โหลดแบบมุดเอา มันจะขึ้นหน้านี้ เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยแต่มันจะให้เราไอ้นี่ก่อนโหลดแอปแท็บนี่มาก่อน พอเราโหลดมา เราก็เข้าแอปไปไหนว่าแอปกู พิมพ์ว่า Seven Knights นี่ไง เจอเกมแล้วเนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดโหลด เชียเชียเชีย เราก็กดโหลดได้เลยหลังจากที่เราโหลดเสร็จเราก็สามารถเข้าเกมได้ แต่ผมเข้าเกมไปแล้ว ในเกมมันจะให้โหลดข้อมูล แล้วก็ให้ดูเนื้อเรื่องก่อน เพราะวันนี้มันยังไม่เปิดให้เล่น แต่คือแบบ ที่รู้ๆคือมันสามารถเล่นได้แน่นอน ทุกคนสามารถเล่นได้ แค่โหลดแบบมุดแล้วก็สามารถเล่นเวอร์ชั่นของเกาหลีได้ ประเทศเรามันยังไม่เปิดเนาะเราก็ต้องมุดโหลดของประเทศอื่นเอา <laughs> ไอ้เหี้ย กูเลยอย่างชอบ นี่มันจะให้โหลดก่อน แต่อันนี้มันผมโหลดแล้วมันก็เลยเป็นงี้ ตอนหน้าเริ่มเกมมันก็จะมีให้ล็อกอินนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันหน้าล็อกอินเป็นยังไง นี่มาแล้วมาแล้ว มันจะเตือนก่อนว่าตอนนี้ยังไม่เปิด จะเปิดให้บริการในอีก 13โมงตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นเนาะ Low High Medium อันนี้น่าจะเป็นกราฟิกนะนี่อ่ะไอตรง Google เนี่ยเดี๋ยวตอนเรากดเข้าไปมันจะขึ้นมาเป็นหน้าประมาณนี้ ตอนสมัครมันจะเป็นแบบหน้าไอ้นี่อ่ะให้เราเลือกบัญชีเราได้ ขึ้นรูปภาพมาดูก็แล้วกัน เพราะยังไงมันก็ไม่รู้ เราก็กดเลือกเลย มันจะให้เรากรอกว่า ไม่ใช่กรอกดิ มันจะให้เรา กดยืนยันว่าเราจะยอมรับข้อหรือไหม เรากดไปเลย ถึงไม่รู้ว่ากฎมันคืออะไรก็เหอะ แต่กดยอมรับไป แค่นั้น เท่านี้แหละ วิธีการเล่นแค่นี้ ไม่ใช่วิธีการเล่นนี่วิธีการโหลด แค่นี้ แล้วเราก็ต้องรอพรุ่งนี้ ถึงเราจะกดไปนะนี่ผมกดไป เด้งเลย โทรศัพท์กากไง มันไม่สามารถแบบกดเข้าเกมระหว่างอัดคลิปได้ มันก็เลยเด้ง โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบนี้ก็จบไปเลย บายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะ จบไปเลย บาย